สวัสดีจ้าแม่จ๋าพ่อจ๋าจ๊ะเอ๋อยู่กับยายพินนะครับ วันนี้นะครับยายพินพามาเที่ยววังนารายณ์นะครับ งานภายในสมเด็จพระนารายณ์นะครับ พร้อมกับงานประกวดบอนสีนะครับนี่คือรางวัลที่1ครับพรหมพิมานครับผม <laughs> สวัสดีจ้าแม่จ๋าพ่อจ๋าสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ CHANNEL นะครับในงานประกวดบอนสีนะครับ ที่ลพบุรีนะครับ ตรงกับงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ด้วยนะครับวันที่ 18 กุมภาพันธ์มาดูรางวัลที่1นะครับ พรหมพิมานครับสวยมาก รางวัลที่2นะครับ คือกวนอูหรืองามกวนอูนะครับผม สวยมากครับแดงสด รางวัลที่2ครับผม รางวัลที่3นะครับเป็น ลูกไม้สวยๆนะครับผม
ตัวนี้ชื่อ สุวรรณภูมิครับ พุ่มนี่ก็
ฮกหลงได้รางวัลชมเชยนะครับพร้อมกับ
ได้รางวัล5 ต้นนะครับส่วน
หนุมานอมพระพานะครับผม
นี่ 7ต้น นะครับ ต้นที่ได้ที่หนึ่งต้นนี้คือเป็นเพชรน้ำหนึ่งเป็นไม้เก่าเป็นเพชรน้ำหนึ่งต้นนี้ก็สวยต้นนี้ก็สวยแต่ว่าต้นนี้ดูสี
รางวัลชมเชยครับสวยๆนะครับ จริงๆแล้วก็สวยทุกต้นนะครับแต่รางวัลก็ให้ไปตามหลักเกณฑ์ของคณะกรรมการนะครับ
ถ้าทุกคนดูสี ตัวนี้สว่าง เห็นไหมสว่าง ตัวนี้จะค้ำหน่อย
อาจารย์ทรงคุณวุฒินะครับมา
ตัวนี้อาจจะเลี้ยงร่มนิดหนึ่ง
ให้การตัดสินบอนสีนะครับ
นี้แสงนี้หน่อย ครับ
สวยๆ
และขนาด
จริงๆแล้วสวยทุกต้นเลยนะครับผม
ความกว้าง ตัวนี้ก็แน่นหนาแต่ว่าเล็กกว่านิดหนึ่งสีเปิดน้อยกว่าครับ ตัวนี้เป็นสุวรรณภูมิกอตัวนี้หายากนะ
แล้วก็แก้วกาญจนานะคะ
ก็มาพบพี่แลนแลนนะครับแล้วก็ยายพินชนาตัวดำๆนะครับ
ซึ่งเป็นพันไม้งาม ที่คณะกรรมการจัดงานได้จัดประกวดในปีนี้นะคะ
YouTube ของเรา
เนื่องจากองค์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชนั้น
ยูทูบเบอร์
ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงโปรดการปลูกต้นไม้นะคะทรงสนพระทัยในการปลูกต้นไม้เป็นอย่างยิ่ง
วันนี้ก็เป็น วันตรงกับ งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ด้วยนะ
มีต้นไม้หลายชนิดนะคะที่เข้ามาในแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเป็นครั้งแรกนะคะ เช่น มีบันทึกอยู่ในบันทึกของชาวต่างชาตินะคะ
รางวัลที่1นะครับอโคดีมาสวยมากเพชรน้ำหนึ่งนะครับ
พูดถึงต้นลักทมเป็นครั้งแรกนะคะในแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
รางวัลที่ 2 ก็ยังเป็นเพชรน้ำหนึ่งอีกนะครับผม
นอกจากนั้นแล้วดอกกุหลาบ
รางวัลที่ 3 ชื่ออะไรนะครับเนี่ยครับพี่
ที่เราเห็นปลูกกันแพร่หลายเนี่ยค่ะ
<laughs> ต้นนี้ชื่ออะไรนะ
ในสมัยแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชก็เป็นกุหลาบที่นำเข้ามาจากต่างประเทศในยุคนั้นนะคะ
สุวรรณภูมินะครับผม ขอบคุณครับผม รางวัลที่3เป็นสุวรรณภูมินะครับอโคดีมาครับผม
ในพระราชอุทยานส่วนพระองค์ในพระที่นั่งคาสวรรค์นะคะ
มรดกโลกรางวัลชมเชยนะครับ สวยมากเลยนะครับ
มีบันทึกไว้ว่า
จริงๆแล้วก็สวยทุกต้นนะครับแต่ว่ารางวัลเนี่ยก็เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของคณะกรรมการผู้ทรง
พระองค์ทรงพรวนดินปลูกต้นไม้ด้วยพระองค์เองนะคะด้วยความสนพระทัยรักการปลูกต้นไม้และทรงมีพระปรีชาสามารถ
คุณวุฒินะครับผม
ทรงมีความรอบรู้เรื่องต้นไม้เป็นอย่างยิ่งนะคะ
โพดำเงินครับผม
คณะกรรมการจัดงานก็ได้จัดประกวดพันไม้งาม
สวยๆทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชม
เชิญทุกสวนเลยนะคะไม่ว่าจะได้รับรางวัลหรือไม่ก็ตาม
ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ Channel ส่วนน้อยๆปลูกร้อยอย่างทำกินทำขายบ้านๆท่องเที่ยวบ้านกับจ๊ะเอ๋
นะคะ เรามานั่งตรงนี้ร่มค่ะ ขอเชิญนิดนึงนะคะเราช่วยกันจัดเก้าอี้
Channel นะครับ
เราจะได้เป็นดูพิธี
ช่องเที่ยวบ้านๆกับจ๊ะเอ๋ Channel นะครับโชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
มอบรางวัลกันหน่อย ขอยกเก้าอี้มารวมกันเลยนะคะใครมีเก้าอี้อยู่นะผู้พันไหมคะ
สวัสดีครับ
สมศักดิ์ยั่งยืนนี่ท่านมียศด้วยไหมคะ เนี่ยนะคะคุณพลกนกโชคชัยนะคะก็ขอว่าไม่ได้เอ่ยนามใครต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะคะสำหรับการประกวดในวันนี้ไม่ทราบสนามแข่งหมากรุกสารลูกศรแล้วก็วัดปืนนะคะ ไม่ใช่ต้นไม้นะมาไหมพรุ่งนี้เราไม่มีประจันเลยนะคะก็กางไว้ไม่เป็นไรแต่ว่าเต็นท์ที่อยู่ส่วนข้างนอกก็อาจจะเก็บได้อยู่นะปืนนะคะ เมื่อวันเริ่มต้นงานวันที่ 11